ผมคิดว่าผมติดหนองในมาจากแฟน และผมถามเขาว่าก่อนหน้านั้น สาม วันเนี่ย คุณมีอะไรกับคนอื่นมาใช่ไหม เขายืนยันว่าไม่ได้มีอะไรกับใครเลย
ก็เป็นคำถามว่าติดจากห้องน้ำได้ไหม ติดจากอย่างอื่นได้ไหม แล้วก็เรื่องของการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่เฉพาะคำถามที่มาจากชูรักชูรสนะคะ จากชีวิตประจำวันที่มาตรวจ
ค่ะ อา
นะคะ ก็คือเจอเยอะมากๆเลยก็คือว่าเวลาตรวจหนองในคือไม่ได้เจอหนองในเยอะแต่เจอเคสแบบนี้เยอะคือเมื่อไหร่ตรวจแล้วฝ่ายหญิงเป็นหนองใน ก็บอกว่าโรคติดต่อเป็นเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ฝ่ายชายต้องเป็นฝ่ายชายไม่เที่ยวเลยค่ะคุณหมอเป็นไปไม่ได้ อยู่กับหนูตลอดเวลาจะเจอแบบนี้มากเลยค่ะ ซึ่ง หนองในนี่ปกติจะเพาะเชื้อนะคะ สามถึงเจ็ด วัน เฉลี่ย สี่ถึงห้า วัน นั่นคือหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ สองถึงเจ็ด วัน เฉลี่ย สามถึงสี่ วันเนี่ยนะคะ ก็จะมีอาการฉี่แสบ แล้วก็เป็นโรคเดียวที่มีหนองไหลออกจากรูปัสสาวะทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะคะ
อืม
ก็เป็นคำถามว่าติดจากห้องน้ำได้ไหม ติดจากอย่างอื่นได้ไหม ก็เนื่องจากทฤษฎีก็คือติดจากเพศสัมพันธ์นั่นแหละนะคะ
ค่ะ
ก็ชัญวลีก็จะบอกว่าเออก็จริงๆแล้วไม่ได้เป็นเรื่องที่หมอจะต้องไปค้นหาเนาะว่าติดมาจากไหน แต่ว่าโรคนี้ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็น่าจะต้องรักษาทั้งคู่
ค่ะ
อันนี้เป็นโรคที่เราเรียนว่าต้องรักษาทั้งคู่นะคะ แต่ก็หลายคู่ค่ะ รักษาคนเดียว เพราะเชื่อว่า ฝ่ายชายไม่เป็นนะคะ
อืม
ก็มีแบบนี้อีกนะคะ
ค่ะ
แต่ตรงข้ามกันน้องตะน้องน้องน้องตัง
ค่ะ
ถ้าฝ่ายชายเป็น เขาเชื่อเลยว่าฝ่ายหญิง นะคะ เขาเชื่อเลยว่าฝ่ายหญิงจะติดไปด้วย
อาจมี
อ่า แต่ถ้าฝ่ายหญิงเป็นเขาไม่เชื่อว่าฝ่ายชายติด
อ๋อ ค่ะ
อันนี้แปลกแปลกมากเรื่องของผู้หญิงเรานะคะ
<chuckles>
คือไม่คิดว่าฝ่ายชายเป็น แต่ถ้าฝ่ายชายเป็นเนี่ยเขาบอกเลย เดี๋ยวเอาแฟนมารักษาค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ฝากกดไลก์ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ